สับปะรดของเดอะแก๊งมาแล้วนะครับ
เอฟซีไปเบิ่งช่องไหนเหมือนว่า
ขอบพระคุณแม่แม่เอฟ ซีทุกท่าน
บ่รู้บ่ทันมีพ่อคนอยู่
ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นแรงพลังผลักดัน
วันนี้นะคะนี่นะคะ
ให้น้องๆได้มีสับปะรดกินพร้อมกับช้างตกงานนะคะ
โจโจตะขอนะคะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้
เป็นผลิตภัณฑ์บ้านน้องดาวนะคะ
เอฟ ซี ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย
ที่มอบอาหาร
สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ
อันอร่อยให้กับ แก๊งทั้งสิบสอง สิบสามเชือกนะคะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะน้องๆน้องแก้วตาก็วุ่นวายสักหน่อยนะคะ
ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ
ก็เลยให้กลับบ้านก่อนนะคะ
นี่นะคะของ เอฟ ซี ลำปางนะคะขอบคุณมากๆนะคะแม่ เอฟ ซี ลำปางนี่นะคะผลงานของท่านที่ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที่ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบ้านดาวเชียงเดือนนะคะได้
สับปะรดนะคะขอบพระคุณค่ะ
มาสับปะรดคันนี้นะคะเพื่อจะมาแบ่งให้น้องๆช้างของเรานะคะที่มาทำงานให้กับช้างตกงานนะคะ ก็มีทั้งหมดสิบสามเชือกนะคะมีน้องดาว มีปีใหม่ น้องมิ่งมงคล อุ้มบุญ เลิศลักษณ์ ชาย love ทางสีจันทร์ แก้วตา น้องบุญชู โมเมทอง โมเมควานเขียว พลอยทองแล้วก็พี่บัวบานนะคะทั้งหมดสิบสามครัวเรือนนะคะที่จะได้
ค่ะ สิบสามครัวเรือนนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
รับสับปะรดคันนี้นะคะ ส่วนช้างตกงานรอพรุ่งนี้นะคะท่านจะตีรถกลับมาเอาสับปะรดมาให้อีกหนึ่งคันรถนะคะช้างตกงานมารอรับพรุ่งนี้ได้เลย
รถนี้สำหรับเด็กเจ๊งนะคะ
พรุ่งนี้สำหรับ
พรุ่งนี้ย่ำใดต้องถามโชเฟอร์มือย่ำใด
มาแล้ว ลูกไส้มาแต่โรงเรียน มาถึงบ้านก็ร้องใส่กันเลยแม่กับลูกนี่ อ้าว ลูกลูกชายแค่ไปโรงเรียนเฉยๆ ลูกชายไปโรงเรียนเฉยๆ ลูกชายไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวบอกพามาเร็วๆบอกพาเร็วๆ มื่น <laughs> จักสิย่างหาหยางดอก เร็วๆมา มาแล้วนะ ไปโรงเรียน ห่อมะพร้าวกลับมาให้แม่นะคะชาย love
เอานี้
เอาบักพร้าวมาฝากแม่นะคะ
เอา โอ้ย ไอ้แม่
ให้แม่ไปแม่เอาแทนเดี๋ยวให้แม่ก่อนลูกเดี๋ยวให้แม่ก่อนให้แม่พิมพ์ก่อนนะคะให้แม่พิมพ์ก่อน เอาให้แม่พิมพ์อืมเออ
เอา
ฝากแม่พิมพ์ด้วย ฝากคุณชายด้วยอ้ำโอ้กลับมายังห่อมายังมากินน้ำแม่อยู่เนาะ
เอา เอา แม่มันอีกเอา วะ แม่กินแล้วมาพี่
เอาให้แม่กินเลย แม่กินเลยนะครับ
แม่ พอกระดูก เอา เอา
ให้แม่พิมพ์ได้กินด้วยนะ
เอา
เจ้าของได้กินให้แม่ให้แม่พิมพ์ให้แม่พิมพ์
มา
เจ้าของได้กินหลายแล้วให้พี่แม่กินให้ลูกเอิ่ม มาฝากแม่ด้วย ฝากแม่ด้วยครับ
มาพี่ เอา
แม่พิมพ์ก็ได้กินครับ ลูกไส้ห่อมาให้ตั้งแต่โรงเรียน
เอาพี่เอาพี่เอาพี่เอาเนี่ยเอาพ่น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 กล้วยเอา นี่กล้วยมึงเอา อืม เออกินกล้วยจะได้มาดู
ไปแค่ลูกแค่ไปโรงเรียนซื้อกลับมายังห้อง ร้องเสียงดังมากเลย love
ไม่กล้วยไม่หนึ่งนะโอ้
เลิกเรียนมาเอามะพร้าวมาฝากแม่แล้วตัวเองก็มากินด้วยอ้าวอีหยังยังสิอีหยัง โมโหโมโหติได้กินหน่อยอยู่โรงเรียนก็ได้กินแล้วเด้ โหสิกินได้หลายแท้ก็ให้แม่กินได้เป็นหยังโอ้ยเขียดเขียดเอ้ยเขียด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 เอ้ย ไม่อิ่มครับไม่อิ่มครับ ไม่อิ่มเลยครับ เอาครับครับ เอาเดินไปครับ เดินครับ เอาเดินครับ อ้าว เดินเลยครับเดินเลยครับ แม่พิมพ์พ่อ love เอาผูกในป่านะคะ ก่อนที่จะเลิกเรียนพ่อ love ก็มาเอาแม่พิมพ์เข้าบ้านก่อน อาบน้ำกินน้ำก่อนชาย love นะคะ วันนี้ เพราะว่ารถสับปะรดมา ก็จะได้ไปแบ่งสับปะรดนะคะ สับปะรดตะขอดาวมงคลนะคะ ที่ประมูลได้จาก เอฟ ซี ลำปางนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ พ่อเลินกับแม่วอนใจดีมาก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนเพื่อนช้างหรือแก๊งเราด้วยกันนะคะ เพราะว่าเสียสละมากเลย ประมูลได้ก็ ซื้อสับปะรดมาเลยนะคะ สั่งสับปะรดมาแจกเพื่อนๆเลยนะคะ แจกเพื่อนๆเลยแก๊งเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณแม่วอนกับพ่อเลินมาก ขอให้พ่อเลินกับแม่วอน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ สิได้เกาะเพิ่น <laughs> เพิ่นเลิกกับสิได้เกาะเพิ่นนะพี่น้อง จะได้เกาะ เกาะหมูดาว อ้าวมาที่นี่ก็เดินเหมือนเดิมนะคะ เอาพี่เมย์เอากล้วยบ้านเฮามาให้น้องกินแน่ เอากล้วยบ้านเรามาสิ กล้วยบ้านเราอร่อย ไปกินกล้วยอยู่โรงเรียนน่ะ ก็บ่แซ่บเท่ากล้วยอยู่เฮือน <laughs> เอามาให้แม่ให้แม่ หวีหนึ่งให้ลูกหวีหนึ่งพอ
เอ้าให้แม่มัน ครับเลย
อ่ะเสียงดังอ่ะให้กิน ต้องค่อยๆให้กินทีละลูกชาย love เอาตะกร้าให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตะกร้าอาจพังได้ <laughs> กินอยู่โรงเรียนแหละก็มากินอยู่เฮือนครับเกลืออยู่เฮือนหอมหวานครับ กล้วย love เองครับ <laughs> กล้วยอยู่บ้านก็เป็น กล้วย เอฟ ซี เหมือนกันนะครับทยอยมา เรื่อยๆนะครับ แม่ love ก็ทยอยซื้อให้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ love ก็จะ อาจจะเป็นภาพต่อสักหน่อยนะคะว่าคลิปวิดีโอต่อสักหน่อยเพราะจะต่อให้เห็นรถที่สับปะรดมานะคะแม่ love ก็จะต่อสับปะรดคลิปให้ดูนะคะ แม่ love อัน ทายทายไปกับอันตัดเองนะพี่น้อง <laughs> ไม่ ภาพอาจจะ ไม่สวยหรูนะคะ ก็ขออภัย เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แม่ love ก็ยังไม่เก่งและยังไม่ถนัดนะคะ อาจจะ เงื้อๆงะๆหน่อยเพราะว่าแม่ love ก็ไม่ถนัดทาง คีย์บอร์ดเท่าไหร่นะคะ แม่ love ก็จะถ่ายตอนที่ รถสับปะรดมานะคะ ให้ ให้แม่ เอฟ ซี ได้ดู ว่า พวกเราทำจริง ได้จริง ได้กินจริงๆกัน ทุกเชือกนะคะ เดี๋ยวก็พ่อ love ก็จะเอารถ ไปเอาสับปะรดนะคะ ไปเอาสับปะรดแม่ love ก็จะไปช่วยด้วย คลิปอยู่บ้านนะครับ love บรรยากาศอยู่บ้าน love อยู่บ้านกับแม่นะครับ เดี๋ยว love จะไปเอาสับปะรดมาให้คุณแม่กินด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ